วัชเล่นะครับไปครับ ม้ายงขวานะครับ โอ้โห ผมแค่โดดเล่นเนี่ย พี่เขาจะเอาจริงเลยเว้ยอ่ะกินไปครับอยากกินกินไปให้กิน ไปครับ ไปครับ ดันครับ เผลอนิดนึงเอาเลยนะเอาใหญ่เลยนะ ดันครับดันครับ ไปครับผม กินก็ไป ไปครับไปครับ ไปครับโคน ดันครับ เม็ดไป กินครับผมกินเบี้ย อ่ะดันยันขึ้นไปเลยครับ สกัดโคน ดันยันไว้ หนีครับ ไปเลย กินไว้กินครับ กินตัดโคนเปล่า กินตัดโคนนะครับกินเข้าไป ทำอะไรได้บ้างยังลงมาอะไรไม่ได้มากมายนัก อาจจะดันได้ ผมรีบต่อม้าไปเลยดีกว่าท่านผู้ชม ตึงๆต่อม้าทิ้งไปเลยครับ เดี๋ยวเม็ดไปก่อนเม็ดไปก่อน เม็ดขึ้นไปก่อน กินครับ ไปจ่อไว้ โอ้หนีเว้ย หนีอะไรอ่ะจ่อไว้ กินแล้วเว้ยทนไม่ไหว กินเข้าไปครับ ทิ่มเข้าไป ตึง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  กินลูกเข้าไปครับ ด้านตัวนั้นเว้ย ไปครับโดดมา กินครับผม ผูกก่อนครับผูกก่อน เงินตัวนั้นนะ บางนิดนึงครับบางนิดนึง ไปครับ เตรียมออกครับผมเตรียมออก ลุกหนึ่งทีครับ กินเบียร์ผม กินครับ จอกไว้ ไงครับผม โดดครับ อ่ะกดเลยแล้วกัน กดคุณครับผม กินเข้าไป ตัวนั้นตัวนี้ ชักลงมาหนึ่งที ลุกหนึ่งทีครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราจะสลายโคนนะท่านผู้ชม รู้ตัวเปล่าโคนมันจะโดนสลายแล้วไปครับกินเบี้ยครับ ต่อแล้วครับ กินเรือครับกินเรือ เอาให้กินไว้เฮ้ย อ่ะขอก่อนครับลุกให้เขาเสียจังหวะนิดนึงก่อน อยากกินไปกินตรงนู้น ไปกินเรือครับ เราจะได้สร้างแท่นได้ท่านผู้ชม ไปครับ ชึบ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 ไป ไปครับมา ไปครับลอดช่อง ลุกเข้าไปครับ นั่นไงชักลงมาก่อนชักลงมาก่อน พริ้วครับพริ้ว อ้อมครับอ้อม จ่อไว้ครับจ่อไว้ ไปครับ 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 โอ้นี่ครับพี่ กดไว้กดไว้ ชักลงมา ไป มาขยับนิดหน่อย มาขยับอีกนิดนึง กดไว้ครับกดไว้ ไปครับ ค่อยๆบีบครับค่อยๆบีบ ไปครับหนีครับผม ลุกหนึ่งทีครับลุกหนึ่งที ไปครับ เอาล่ะลุกเข้าไปครับลุกเข้าไป ลุกเข้าไปครับลุกเข้าไป ดันกันไปครับ ชักลงมา ไปครับผม ไปครับ เรือมาตบฝั่งนี้ครับผม กินโขน นั่นแน่ อ่ะกดไว้ครับกดไว้ <laughs> ไปไหนครับคุณจะไปไหน คุณหนีขึ้นข้างบนนะครับ อ้อมครับผมอ้อม เอาเม็ดมาแยงอะ อ้อมครับผม ไปครับ ไปเตรียมลุกดีกว่า ทำอะไรไม่ได้หรอก แต่พี่อาจจะทำได้ หนีไม่ได้แล้ว หนีไม่ได้แล้ว ไปแล้วครับ จะทันหรือเปล่าเถอะ ไม่น่าทันมั้งท่านผู้ชมผมโดดมาแล้วเนี่ย อีกทีเดียวแพ้แล้วท่านผู้ชม ไม่ทันโดนม้าลุกก็ตายหรือว่าเจ้าเรือลุกดี เอาม้าลุกแล้วกันนะครับ ตูม